พี่น้อย ขึ้นคาต้นต้นซื่อๆ แซ่บเหมือนกันพี่น้อง เราจะขึ้นเกิน เราประหยัดหน่อย เนี่ยที่มีฟัง แซ่บเหมือนกันพี่น้องเลย กินขาต้น
กับสบายดีพี่น้องปลายเบิร์ดสุขุสุคนนะมันนี่กะสิพาพี่พาน้องมากินส้มพี่น้อยส้มมะม่วงนะ นี่ผมก็คืนอยู่ต้นมะม่วงพี่น้อยนี่ กินคาต้นเลยพี่น้อยเสียสิไทยพี่น้องในเบื้องได้ว่า กินแบบใดนะ โอ้สูงสูงหลายพี่น้อยต้นมะม่วงนี่ก็ได้ สูงสุดนี่ค่อยปีนได้พี่น้อง ค่อยอ่าเอาสัตว์พี่น้องในเบื้อง ค่อยปีนอยู่เทิงมะม่วงนี่ต้นมะม่วงเลยนี่พี่น้องนี่ เจียกะ เจียกะซิเนไปอยู่นี่พี่น้องนี่ ไปลุ้นกันว่า สกินแซ่บปานใดนะกินอยู่สูงๆนี่ สิตกบ่จักพี่น้อย ฮะพี่น้อยมาไปกินนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกัน อ่ะลองจักสองลูกจักลูก มามาพี่น้อง แซ่บน้ำบาวลาเด้อพี่น้อย มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเอาเจียวกันนะโอ้ยอยากกระยานตกแน่ สกินให้พี่น้องกินขาต้นพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อย อืม แซ่บๆรสพี่น้อง อืมตัวนี้เจียวนะพี่น้อง อืมมามะม่วงครับ อยู่ในบ้านมันร้อนนะพี่น้อง ก็เลยขึ้นต้นมะม่วงนะ อากาศก็ค่อยดี อือหือ หวานเจี๊ยบ มือกึ่งเอ่อมือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่ง กินพี่หน่อย อาทิ ขยันตกแน่ <laughs> เนี่ยมันอยากกินเนาะสูงสำได้ก็คืนนะพี่หน่อย อือหือ อืม อย่าตกเลยอย่าตกเลย อืม อืมอืม เนยเจียวว่าสิตกอยู่ คำนี้ด้วยพี่น้อง อือหือ แซ่บเหมือนกันพี่น้อง อากาศร้อนแบบนี้ต้องกินส้มพี่หน่อย อือหือ แซ่บๆ กินขาต้นเลย มาพี่น้องแซ่บๆพี่น้อย อือหือ พี่น้อยเจียวนี่ก็ได้ว่าสิตกพี่น้อง เฮ้ย ตกบ่จัก มีคือตกบ่จัก มามาพี่น้อง แซ่บๆน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องแซ่บๆโอ้ย มันนี่ก็อยากสิจับได้มันนี่ก็อยากสิยันสิตกได้พี่น้อย แซ่บๆพี่น้อง อือ อืม อือ สมสม อืม อืมแซ่บพี่น้อง เนี่ยสม อ่ะ อืมอืมตกเลยกู ตกไปจักกู จับแบบนี้พี่น้อย จับแบบนี้แหละ ครับมันนี้มันมีไผจับกองให้ เก็บไว้ทับเดียวไปเนาะ อือหือ อือ โน่น แซ่บน้ำปลาร้า แซ่บๆน้ำปลาร้าพี่น้องเลย เปลี่ยนมุมพี่น้อง ก่อนพอ พออากาศเย็น ลมพัดบ่อยๆอากาศโคตรดีพี่น้อยลมพัดมาพี่น้อง มามาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อือหือ นั่งครับ แซ่บๆพี่น้อง กล้องสีดำนิดนึงเด้อพี่น้อย แซ่บๆปลาร้าเด้อ อือหือ พี่น้องอาจจะไม่เห็นเจียวเนาะพอดี มันจับกล้องมันก็จับเจียวพี่น้อง มันก็กิน <laughs> มีไฟมาถ่ายให้นะ ฮะ อืม แซ่บๆพี่น้อง มาแซ่บๆกัน อืม เปลี่ยน ส้มพุ่น พี่น้อง ขึ้นขาต้นต้นสูงๆพี่น้อง อ่า แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อ่าค่อยกันคดีตึงพี่น้อง ตกไปจักนี่นี่ เนี่ยกินมีสองอันนี้โอ้ เสียงลายพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเลย กินขาต้นเลยพี่น้อง เฮ้ย ตกแล้ว ตกซะแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ยกกมะม่วงก็สูงก็ได้นะ อืม ผมจะโดนทุกคน โอ้ย <coughs> เนี่ย หมากเยอะมากครับทุกคน ผมกินเนี่ยเคี้ยวผมกินไม่ได้ <laughs> เจ็บแคล กินเมื่อกี้นานมากครับ ผมผมกินแล้วแล้วก็ผมก็มาถ่ายคลิปอีกแล้วก็ผมก็กินไม่ได้นะทุกคน ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูแล้วก็ ผมไม่ได้กินเยอะนะโอ้ยผมจะโดนเปล่าเนี่ย ลองแล้วกูตกเลย ลาน้อยก็ เสียมาลาพาจากทุกคนไปซ้ำนี้เนาะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าพี่น้อย ว่าลาน้อยสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังอีก แล้วก็สิพาพี่น้องไปมากินหยังอีก ก็ ฝากเป็นกำลังใจฝากดูคลิปให้แหน่เด้อ แล้วก็ฝาก เบิ่งคลิปให้แหน่พอดียังบ่ได้ยอดชั่วโมงพี่น้อย ถ้าถ้ามักคลิปแบบนี้ถ้า ถ้ามักคลิปของลาน้อยก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ให้แหน่เด้อทุกคนเอ้ยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่ อยู่เฮือนก็ <coughs> อีพ่อแม่ก็จ่มว่าเอ้ยยามใดสิดังเห็น เห็นแต่ถ่ายคลิปยังบ่มียามใดสิดังบ่มียามใดสิได้เงิน